สวัสดียามเช้าครับกับครูจันให้ฟรีสไตล์นะครับวันนี้ก็อยู่กับครอบครัวนะครับวันนี้ 21 นะครับตุลาคม 2565 นะครับมาดูน้องสายรุ้งครับผม ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้สัก3 วันนี้นะครับนะออกมาวันที่ 19 20 เมื่อวาน 21 วันนี้ก็เล่นบ้างแล้วนะครับนะเล่นบ้างแล้ว
งาม
นี่ก็ย่าก็กำลังกินข้าวอยู่เหมือนกัน ว้ายกินอะไรกินข้าวอะไรยัง
กับข้าวครับ
พูดไทยสิ เว้าไทยดูสิ อุ้ยเว้าเป็นไหมไทย กินข้าวกับอะไร
กับข้าว
ข้าวอะไร ฮะ
ข้าวผัด
ข้าวผัด <laughs> เอาดิสายรุ้งก็อยู่นี่ส่วนแม่ดวงทำอะไรไม่รู้ถักเสื้ออยู่นะครับ
ให้กระโปรง
ไปเดี๋ยวไปคานเล่นกันไหมลูกไปคานไหม
บอ
คานเล่นไหม
หนูกินข้าว
ก็ยังมีน้ำมูกนะครับเยอะอยู่นะครับ <coughs> ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เล่นให้ก็ดีใจเลยเนี่ยเห็นไหมจะไปแล้วจะไปเล่นละเอาไปคานดูสิอ่ะไปคานดู คานไหม หายใจไม่ค่อยคล่องนะครับเพราะว่าน้ำมูกเยอะแต่มีน้ำมูกเป็นบางช่วงช่วงที่มีกับพวกไม่มีก็มีนะครับ อันนี้เนี่ยพูดว่าแล้ว ไปเลยเตะเลยไปบอลเลย ไปยายกินข้าวให้หมดเด้อ ว้าย เนี่ยครับก็มาอัปเดตให้ดูให้ฝากให้ดูกันนะครับ เผื่อมีใครเป็นห่วงครอบครัวเรานะครับก็นำมาฝากนะครับว่า น้องก็เล่นแล้วนะครับหลังจากที่ไม่เล่นเมื่อวานนี้ ตั้งแต่เช้ายันกี่โมงแบบยันบ่าย 3นะครับ เขาจะระแวงครับใครเข้าใกล้เขาไม่ได้เลยนะครับใครเข้าไปใกล้เนี่ยเขาจะ ร้องไห้แล้วก็กลัวนะครับเนื่องจากว่าโดนบังคับพ่นยา บังคับฉีดยาหลายอย่างเลยนะครับถ้าเนี่ยเจอคุณหมอเจอพยาบาลไม่ได้เลยร้องไห้เลย ไปแล้วไปไหนไม่รู้เนี่ย ว้ายเอาแดงยังไปอมนั่นน่ะ
บ้าจริงจ้า
มาอมก็ได้อมอมโอ้ยห่วงอีกต่างหาก ไปใส่อ่ะ มาไม่พ่อขึ้นพ่อมา ขึ้นพ่อมาก่อน มาคืนมา คืนไหม ไม่คืน <laughs> ไม่ยอมคืน ไม่ยอมคืนเลยนะครับ เอาอยากกินข้าวให้หมดเลยลูกไป กินข้าวให้หมดเลยไป สายลุงทำอะไรนี่ เอาเล่นฟุตบอลดีกว่าพ่อว่าน่ะมาเอาฟุตบอลมาเนี่ยเอา <coughs> อันนี้ฟุตบอลเลย เอา เฮ้ย เอา ยังไอนะครับยังไอ ยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ <coughs> ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นก็ต้องดูแลให้ดี
ป้าป้าป้า
นะเพราะว่าเด็กเคยเป็นแล้วเดี๋ยวอันตรายนะครับ งั้นจะเป็นอีกอยู่แล้วถ้างั้นถ้าไม่ดูแลไม่ดี งั้นตอนนี้ก็ต้องดูแลให้ดีๆก็ดีหน่อยเป็นช่วงที่ผมกับแม่เขาปิดเทอมนะครับก็ยังได้ดูแลกันไปนะครับ นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเล่นกับ <coughs> เล่นกับลูกก่อนในช่วงเช้านี้นะครับเดี๋ยวแวะมา ทำคลิปเล่นๆไว้ดูนะครับว่าอัปเดตเผื่อมีคน อยาก รู้จัก <laughs> อยากรู้ว่าน้องเขาดีขึ้นหรือยังนะครับเผื่อมีคนอยากรู้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วครับผม ผู้จัดให้ฟรีสไตล์ก็เอ่ยคำว่าสวัสดีครับได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับผม ฮะใจเอ๋บ๊ายบายก่อนเลย บ๊ายบายก่อน ก็อยากให้บาย โอเคบ๊ายบายครับ